สวัสดีครับพี่น้องสัมมะปิเกษตรทำเงินเนาะครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็ได้ผ่านมา อำเภอคอนบุรีแล้วครับผม อ่าอำเภอคอนบุรีแล้วครับมาจากทรงยอดมันจากสาแก้วนะพี่น้องเนาะก็ได้มาผ่านหม่องเก่านะพี่น้องอำเภอคอนบุรี ไร่มันหวานญี่ปุ่นของไอ้ชายคนเก่าเราผม สำเหมาพี่สำเหมาครับผมแต่มื้อนี้มาอีกแปลงหนึ่งของเพิ่นนะครับพี่น้องบ่แม่นแปลงร้อยไร่นะครับผมนี่แปลงนี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบไร่ครับผมพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นมันส้มโอกินาวาทั้งหมดเลยครับผมมองนี่ที่เพิ่นไถออกไปนี่ประมาณ เพิ่นว่าเพิ่นได้ประมาณอยู่เกือบจักตันเฮือนนุ่งกันพี่
สิบกว่าตัน
สิบกว่าตันครับผมพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ่ง
สามเที่ยวสิบสองสิบสามตันวะ
สิบสองสามตันเนาะ สิบสามตันครับผมเป็นมันที่ว่ามีคุณภาพและประสบผลสำเร็จมากเลยพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ่งหัวมันนะครับเนาะว่าที่มันที่แปลงนี่ของไอ้ชายคนเก่าคนเดิมนะครับผมว่าพี่น้องว่าเพิ่นหัวมันเพิ่นสิใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
พี่สิโจกให้เบิ่งเนาะ
น้องพี่จกให้เบิ่งจะมาเอามาอ้างพี่น้องนะครับผมวิธีทำมันของ มืออาชีพเขาเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะก็สามารถมาท่วมศึกษาเพิ่นได้ครับผมพี่น้อง
สิขึ้นเบิ่งดอก
ว่า หัวมันเพิ่นใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้น้องกับพี่กำลัง เด็ดกิ่งเด็ดเครืออยู่พี่น้องจะขุดให้เบิ่งเนาะพี่น้อง หัวมันใหญ่หัวมันงามนี่นะครับมองนี้มองเดียวเลยครับผมอำเภอคอนบุรีครับผมสวนของอ้ายสมเหมาคนทำมันนี่แหละครับพี่น้องถ้าเบิ่งว่าหัวมันเพิ่นจะขยายขนาดใดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งตามภาพเลยครับ บ่ได้เว้าย่องเพิ่นครับพี่น้องนี่ใหญ่อีหลีครับผม <laughs> ใหญ่อีหลีพี่น้องใหญ่ระดกพร้อมครับ นี่นี่พี่น้องกดเห็นชัดๆเลยครับพี่น้องนี่
ไม่เคยดูกันนะ
ว่าแต่ละเงานี่นางเงาหนึงน่าอยู่ตกอยู่ประมาณโลถึงสองโลพี่น้อง แล้วพี่น้องคำนวณเบิ่งเนาะครับผมว่าแถวหนึ่งนี่มีอยู่ประมาณจักเงานะครับเนาะ โอ้ดึงยากปานนั้นบ่ อันนี้ดินกับดินดีครับผมเป็นดินขี้มอดเนาะ
ยินดีเหนียว
หืมมันขาดบ่ดังกึกโลด โอ้พี่น้องนี่แหละครับ อันนี้มีมาจากหัวนี่นุ่มพี่
สี่หัว
สี่หัวห้าหัวพี่น้อง
โอ้มาทานครับ
มีมาตรฐานมีทั้งหัวใหญ่ทั้งหัวขึ้นห่างเนาะ นี่นี่นี่เบิ่งครับพี่น้อง น้องพี่ใส่แขนน้องพี่ดูนะเอาแขนเปรียบเทียบนี่แหละครับผมพี่น้องเบิ่งนะครับนี่ นี่มันที่ได้มาตรฐานครับผมพี่น้อง นี่คือเงาหนึ่งนะพี่น้องนี่เงาหนึ่งนะครับผม นี่เงาหนึ่งครับพี่น้อง
อันนี้คือผัก
นี่เงาหนึ่งพี่น้อง โอ้ย พ่อแม่มันครับนี่ละพี่น้อง หนุ่มกับพี่กับบ่าวท่านจะพาเบิ่ง คนที่เพิ่นประสบผลสำเร็จในด้านมันเนาะครับเนาะนี่พี่ชายคนหนึ่ง
ก็
พี่ชายสำเมาครับผมพี่สำเมาครับคนทำมันเนี่ยพี่น้อง
เดี๋ยวแวะมาเบิ่งเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
อืมเดี๋ยวแวะเบิ่งเพิ่นครับผมพอดีขับรถผ่านกับแวะมาครับผมพี่น้องได้มา
เอานี่เอาหัวเดียวพอแล้วสิได้
มากินข้าวเที่ยงน้ำเพิ่นข้าวเช้าแล้วพี่น้อง
แล้วสิหา
นี่ครับผมโอ้
โอ้
นี่นี่นี่เบิ่งพี่น้องจกขึ้นมาเห็นเลยครับบ่มีได้บ่ได้ตัดต่อบ่ได้หยังเลยครับพี่น้องเห็นโอ้หัวมันบ่นี่
ประมาณประมาณ โอ้
ใส่หนาดูน้องพี่ใส่หนาดูพูนเบิ่งหัวมันพี่น้อง
ครับครับครับ
จากมันหรือหนาน้องพี่ใหญ่กันก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ยอดครับสุดยอด
น้องพี่เบิ่งผิวให้เพิ่นนะเอาผิวผิวลองเช็ดเช็ดให้เบิ่งแน่ว่า มีห้อย
บ่เห็นดิล่ะบ่มีบ่มีครับ
เนี่ยพี่น้องมึงนะครับบ่มีรอย
ปอดแม่งครับปอดแม่ง
บ่มีรอยแมงบ่มีรอยหยังจักอย่างเลยพี่น้องผิวเนียนงามครับผมพี่น้องแนมแนมแนมเห็นบ่ครับนี่แหละครับผม
มันแดงครับ
นี่โอ้เดี๋ยวผิวนี่แหละครับผมผิวมาตรฐานพี่น้อง ว่ามันมาตรฐาน เช็ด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 ให้พี่น้องนะครับ
บ่เห็นดอกบ่เห็น
หยอดมัน ไม่เห็นนะพี่น้องมันเป็นดินแดงครับพี่น้อง แต่บอกว่า ไอ้ผิวของมันนี่ ดีมากพี่น้อง
ไป
เอารวมๆกันนี่สองเงา เงาหนึ่งครับอีกหัวหนึ่งนอกอีกเงา <laughs> เนาะพี่น้อง
ประมาณสองโลครับ
ยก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 นี่ นี่ครับผมพาเบิงสวนผู้ที่เพิ่นสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวสิล้างให้เบิ่ง
พี่น้องผู้ใดสนใจวิธีการปลูกมันที่จะให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็โทรมาสอบถามพี่ชายคนนี้ได้นะครับผมพี่สำเมาคนทำมันครับผม ก็สามารถเข้าไปใน Facebook นะพี่น้องเนาะ Facebook ครับผม Facebook ชื่อ Facebook อะ สำเมาคนทำมันครับผมพี่น้องก็เข้าไปกดเบิ้งแล้วก็ สามารถ inbox เข้าไปถามข้อมูลเพิ่นได้นะพี่น้องเนาะ วิธีการปลูกวิธีการดูแลของเพิ่นเฮ็ดจังไดนะพี่น้องถึงจะได้ผลผลิตมันหัวใหญ่งามๆและผิวที่สวยจังซี่นะครับพี่น้อง สอบถามเพิ่นได้ครับผมสอบถามคนที่เพิ่น ประสบผลสำเร็จแล้วครับผม เพิ่นประสบผลสำเร็จครับ นี่ครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวนุ่งกับพี่เพิ่นจะล้างให้เบิ่งนะพี่น้องว่าผิวมันของ ไอ้ชายเพิ่นนี่ ผิวเนียนขนาดไหนเนาะพี่น้องนี่ล้างเห็นเลยครับผมนี่พี่น้องเอาน้ำกินนี่แหละครับล้างครับผม ขึ้นรถกับว่ามีน้ำกินเหรอ <laughs> พอซื้อใหม่ครับผมพี่น้อง นี่เนี่ยมึงครับพี่น้องล้างที่ถุงสิเลยครับผม นี่ละวิธีบานๆเลยครับพี่น้อง หมองใดอุปกรณ์ยังเฮ็ดได้จับได้ก็จะเอามองหันเฮ็ดก่อนเลยเนาะนุ่มพี่น้อง นี่ล้างมือครับโอ
บัน้ทึกวิดีโอมันคือบันทึกยากได้ บันทึกวิดีโอ กันส่งไปจังซี่ว่าสิบันทึกเอาจังซี่นะ ต้องไปใส่ ไวไฟ ก็
นี่แหละพี่น้องล้างกันเห็นเลยครับ
สัญญาณเป็นจังได
จังว่ามันมันบันทึกยาก
นี่แหละครับผมมัน หวานญี่ปุ่น
เวลามันหลายอะนะ
สมโอกินาวาครับผม
พอไอ้ความจำในเป็นเมมเจ้ามันเต็มแล้วมั้ง
โอ้เนี่ยพี่น้องอันนี้ที่ล่างออกมาแล้วพี่น้อง
แดงจึงคือ
พี่น้องแน่เห็นป่ะครับขออนุญาตเดินหนุ่มพี่นี่ครับพี่น้องแน่เห็นเนาะ แน่เห็นในมือผมป่ะครับนี่จะซูมให้เห็นใกล้ๆนะครับผมซึ่ง ผิวของมันนะครับผมจะบ่มีแมงมาแทะมากัดมาเป็น เป็นหูเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมนี่ครับ ผิวค่อนข้างที่จะเนียนมากเลยพี่น้อง
ว้ายมือดำ
นี่ครับผม เนียนมากเลยพี่น้องเบื้องตามภาพเลยครับอันนี้แหละครับคือ หัวมันของไอ้ายสำเหมาครับผม สำเหมาคนทำมันนี่แหละครับผมนี่แหละครับผมพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเพื่อนได้ครับผม
ทีมงานเพิ่นเนาะ
อืมทีมงานมั้งครับผมใครสนใจจะเข้ามาร่วมเป็นทีมงานเพื่อนก็ ทักหรือ inbox เข้ามาในเพจนี่แหละครับผมหรือ Facebook นะผมว่า Facebook อะ สำเหมาคนทำมันนี่แหละนี่แหละครับผม ผู้ที่เพิ่นประสบผลสำเร็จเนี่ยนะครับพี่น้อง ผู้ประสบผลสำเร็จเนี่ยครับผม เนี่ยพี่น้องเบื้องมันโอ้ โอเคครับพี่น้อง เนี่ยเพิ่นละอ่าใช่ไงเพิ่นครับผม
แปลงนี้นะครับบอกก่อนนะครับประมาณ โอ้สิบกว่าไร่เนาะ
ทั้งหมดเลยพุ่น
อืมน่าจะสิบกว่าไร่ครับแปลง ขุดขุดไปแล้วก็มีครับผม มันหรือแม่นหยัง มันไง โอ้โห เสือ ยกให้พี่น้องเขาเบิ่ง โอ้โห
เลย
โอ้
โอ้ มันใหญ่กว่าคู่เลยพี่น้องเลย
เอาเมื่อเลยโอ้ยอย่ามันขาดเด้อ อู้พี่น้องเบิ่ง ว่ามันยากครับพี่น้อง
โอ้ มันขุดแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ น้องพี่โอก็อย่าให้มันขาดเด้อ โอ้ตัว
โอ้ยตัวแตกเลยพี่
เอางั้น
โอ้มันใหญ่เนาะ
กางเกง ถือมันโต๊ดด้วย
<laughs> อู้ย
โอ้กระเสียงบ่มีเนาะ มือกดเอาครับ นี่บอกพี่หน่อยก่อนนะครับนี่มันเป็นดินขี้มอดครับผม
ดินขี้หมอดดินเหนียวเนาะ
ดินเหนียวขี้มอดครับผม ซึ่ง จะบ่แน่นครับผมดินประเภทนี้ครับผม ค่อนข้างที่จะ ถูกกับมันสมครับผม
ส้มโอกินาวาเนาะ
แมนครับผม
แต่ม่วงบ่ค่อยเป็นหัวเนาะ
ครับผม คือนิสัยของมันนะผมถ้าถือกับดิน ใดก็จะร่วมให้พี่น้องในเบื้องนะครับเนาะ ว่าดินประเภทใดที่สมควรปลูกมัน ชนิดใดเนาะพี่น้องเนาะ คือโอ้
อู้ย พี่น้องเอ้ย
พี่น้องอ่า
โอ้
อ่า เนี่ยพี่น้องเอ้ยครับผม
ของแท้ของแท้
มันสม
ส้มโอกินาวะ
สมโอกินได้ว่าของ ไร่
ซำเหมา
ไร่มันหวานญี่ปุ่นซ้ำเหมาก้นซ้ำมันนี่แหละพี่น้อง อันนี้คือ หัวหัวหนึ่งครับผมพี่น้อง ดึงหัวมันหัวเดียวกับเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นหยังล่ะมันคือใหญ่ว่าติ มันเป็น <laughs> แป้งม่วงหรือแป้งส้ม มันม่วง
เม็ดม่วงบ่
อืม
ฮะ
อืม
ฮะ
อืม หัวใหญ่เว้ย
ม่วง
อิหยังคือเป็นมันอิหยังมัน
โอ้พี่น้อง ไออันนี้เขาเรียกว่าโคตระมัน นี่พี่น้องเอ้ย <laughs>
ของแท้ของใหญ่
แท้ครับผมพี่น้อง
บ่เห็นเนาะมันม่วงเนาะ
โอ้ ซ่อนซ่อนพี่น้อง แต่จังซี่แล้วก็หัวมันกับสิบ่แตกพร้อมพี่น้อง
มันม่วง
ม่วงโคโค่ โอ้นี่ก็ใหญ่กัน ม่วง
อืม เห็นแล้วพี่น้องมันม่วง
เห็นแล้วครับ นี่มันม่วงอายุ หาเดือนครับผม
สี่เดือน
สี่เดือนหาเดือนเนาะ
อืม
เออสี่เดือน เจ้าของเพิ่นอยู่ <laughs> อันเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับ
บ่ยาวปานใดเนาะ
บ่ยาวผมแต่ค่อนข้างหัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง อันนี้มันม่วงครับผม
อืมใส่ใส่กันเด้
ม่วง
ม่วงกับส้ม
ฝั่งซ้ายมือผมนี่ม่วงนะครับฝั่งนี้ส้มโอกินาวะครับพี่น้อง
ส้มกินาวะ
ความแตกต่างครับผม
เออ
นี่เบื้องหน้า บ่าวท่านครับผม ว่าคมใหญ่ของมันนี่ขนาดไหนเนาะครับเนาะ
อืมเออ
อันนี้คมใหญ่ของมันนะผมส่งกับม่วงครับ ของไรสำเหมาคนทำมันครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องอันนี้แหละครับก็ได้พามาชมมันใหญ่มันยักษ์ครับผมน้องพี่ยกให้ผมบ้างนะ นี่ครับผมมันใหญ่มันยักษ์ครับผมพี่น้องของมันส่งโมกินาวาแล้วก็ม่วงโคโพครับผม ของไร
สมเหมาคนทำมัน
ไร่มันหวานสมอก้นทำมันครับพี่น้องในรับพื้นที่บริเวณที่บันเทศบันทำเนาะพี่น้องเนาะ กะมันคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่พามา ย่างชมไปซื้อครับว่าการเฮ็ดมันนี่ถ้าเอาใส่ใจดีเนาะพี่น้องเนาะมันก็จะได้หัวใหญ่หัวงามสิล่ะครับผม ก็จะได้มาศึกษากับคนที่เพิ่นประสบผลสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ เพิ่นมีวิธีการดูแลรักษาแล้วก็ใส่ปุ๋ยในช่วงระยะใดระยะใดเนาะพี่น้องเนาะเห็นแล้วครับผม คนที่เขาเพิ่นสำเร็จในมันแหละครับผมค่อนข้างที่มันนี่ ก็เห็นในภาพแล้วพี่น้องใหญ่ยาวครับผม นี่แหละผมพื้นที่ที่เพิ่นปลูกนี่ครับผมตรงนี้ก็อยู่ประมาณสิบกว่าไร่ได้เนาะพี่น้องเนาะสุดลูกหูลูกตาเลยครับผมพี่น้อง นี่แหละครับผม อันนี้แปลงนี่เพิ่นก็จะได้ไถตากดินเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกแบบหมุนเวียนนะนุ่มพี่เนาะ ปลูกแบบหมุนเวียนครับผมพื้นที่ตรงนี้ก็เคย บอกพี่น้องไปแล้วนะครับน้องพื้นที่ตรงนี้เนาะพี่น้องนี่แหละ เห็นว่ามันถึงหนึ่งโลนี่แหละพี่น้องที่ผมไล่ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเด้อ พี่น้องเบิ่งตามกันนะครับผม อ่าพี่น้องเบิ่งตามแล้วผมไอ้พื้นที่โล่งแม่งแม่งเพิ่นมาเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะหมุนให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่แหละครับผมถึงจุดเก่าแล้วพี่น้อง พื้นที่ที่ผมหมุนไปเมื่อกี้นะผมเป็นพื้นที่บริเวณ หนึ่งร้อยไร่ครับผม หนึ่งร้อยไร่นะพี่น้องเนาะเพิ่งก็จะปลูกหมุนเวียนกันสิละพี่น้อง มองนี่เพิ่งก็จะตากดินไปก่อนครับผมพี่น้องเห็นบ่ นี่ใส่กี่ไก่ตากดินไปก่อนพี่น้อง เมื่อได้พร้อมก็ให้มันยกล่องปลูกได้เลยครับผม ว้ายพี่น้อง พี่น้องเอ้ย นี่มันมันหรือไอ้ ฟักทองครับพี่น้อง ไงก็มือครับไอ้นุ่งกับพี่ครับผม อันนี้คือมันม่วงครับผมมันม่วงนะพี่น้อง
เพิ่นสิหายอยู่บ่
โอ้บ่หายดอกเอาเลยเดี๋ยวของมันบ่อยู่ เดี๋ยวของมันบ่อยู่พี่น้องเดี๋ยวของมันบ่อยู่ <laughs> โอ้ย มันบ่นี่มันบ่พี่น้องโอ้ย
เหลืออยู่เด้อพี่น้อง
โอ้ยเงาหนึ่งอายุประมาณสองโลถึงสามโลได้ครับผมพี่น้องใส่
หัวหนึ่ง
ใส่หนาใส่หนาดู ใส่หนานุ่งกับพี่ <laughs> โอ้ยมันมันใหญ่กว่าหนานุ่งกับพี่ครับพี่น้อง นี่ครับผมสองหัวเนี่ยก็โพดโพดแล้วครับผมพี่น้อง <laughs> ไปสนใจก็โทรมาสอบถามหน่อยนะครับผมวิธีการปลูกวิธีการดูแลรักษาจังใดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เพิ่นใส่ยาอีหยังบำรุงนะผมเนาะฮอร์โมนอีหยังนะครับเนาะโทรมาสอบถามได้ครับพี่น้อง นี่นะครับผมนุ่งกับพี่กับบ่าวทั้งก็จะ พากันสอหาแสวงหา ข้อมูลดีๆสิ่งดีๆกับเรื่องเกี่ยวกับมันหวานญี่ปุ่นนะครับเอามาให้พี่น้องในเบื้องในช่วงกลางสีแล้วพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะมีเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้สองหนุ่มนะครับผมหนุ่มกับพี่และบ่าวท่านนะครับเพื่อจะให้มีแห้งสู่ต่อเดินทำคลิปมั่นให้พี่น้องในเบื้องในชมนี่เนาะพี่น้องเนาะสนใจก็กดไลค์กดแชร์ให้สองหนุ่มมีเด้อครับผมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครับผม นี่สองหัวนี่นุ่มพี่ก็ถือจน เส้นเลือดขึ้นเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้อันนี้ก็สิบ่เอาบ่แม่นกันบ่นุ่มพี่นี่ โอ้ก็แตกจังซี่ไหม นี่พี่น้องดินแตกปุเจอเลย ให้นุ่มพี่เบิ่งเนี่ย เบิ่งอีบ่ โอ้ โอเคแล้วครับพี่น้อง ล่างล่างล่างแล้วให้นุ่มพี่ล่างให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่า ล้างสิจะล้างมาเนี่ยสิเป็นหัวจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าผิวเพิ่นจะเนียนบ่ ว่ามันหัวใหญ่จังซี่นะผม พี่น้องบางคนอาจจะถามว่าใหญ่ปานนี้มันสิบ่มีห้อยแตกห้อย อันนั้นบ่ครับน่าจะเบิ่งนะครับน้องพี่ล้างมาจะมีรอยแตกหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งกันเด้อครับเนาะ เราเพิ่นมีวิธีจังไดนะครับเนาะบางเทื่อเฮาปลูกมันเฮา อยากให้มันใหญ่เร็วให้มันโตเร็วเฮาไปใส่ฮอร์โมนมากเกินไปเนาะน้องพี่เนาะมันมันอาจจะแตก มันอาจจะแตกครับผม นี่นะครับผมพี่น้อง อืมโอ้ <laughs> หัวใหญ่เลยพี่น้องใหญ่กว่าแกลลอนแกลลอนหาลิตรครับผมพี่น้อง แกลลอนหาลิตรโอ้ พี่น้องเอ้ย ถ้ามันไล่หนึ่งได้จังซี่ประมาณสัก เงาหนึ่งได้มาสักหัวสองหัวเนาะสักหัวเนาะ
วันนี้บ่กินดอก
เงา เงาละหัวเนาะ
ไปไปโซ่
เอาไว้โซ่ผมเอาไว้โซ่ มันยิ่งใหญ่เลยครับผมนี่แหละครับพี่น้องการทำมันหวานญี่ปุ่นนี่ เราดูแลรักษาดีๆนะพี่น้องเนาะกะ สิได้ผลผลิตค่อนข้างที่จะ ใหญ่ได้ดกสิล่ะพี่น้องแต่ก็ต้องมีวิธีในการศึกษาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสนใจก็ เข้ามาเบิ่งมาสอบถามได้พี่น้องมาเบิ่งมาสอบถามได้ครับผม บ่ได้หวงวิชาบ่ได้อันนั้นนะครับพี่น้องเห็นพี่น้อง ได้ปลูกมันได้หัวมันงามได้ผลิตผลหลายๆสองหนุ่มก็ดีใจพี่น้อง บอกมาทุกอย่างแหละครับบ่ได้กักหยังสักอย่างครับพี่น้อง แม่นบ่น้องกันพี่
แม่นครับผม
สิได้ไปหาหม่องดีๆ ที่เพิ่นประสบผลสำเร็จมาให้พี่น้องได้เบิ่งสิล่ะครับผมพี่น้องก็ ศึกษาไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ล้างแล้วล่ะบ่ไอ้สีม่วงพี่น้องพี่ อ่า
เอาไปซ้ำนี่ล่ะ
ล้างแล้วสำนี้ล่ะพี่น้อง นี่พี่น้อง เบิ่งผิวของเขาเนาะ อันนี้คือหัวมันที่ใหญ่มากนะพี่น้อง ใหญ่นะครับผมนี่นี่พี่น้องอันนี้ อันนี้อาจ จะมีเป็นห้อยเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะก็ตามคือว่านะครับมันเป็นพืช ที่อยู่ใต้ดินเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ใต้ดินยังมาผิวงามขนาดนี้พี่น้อง ก็ถือว่าเยี่ยมมากครับผม ถือว่าเยี่ยมมากพี่น้องแล้วหัวมันซึ่งค่อนข้างที่ ไอหัวนี่ผมว่าน่าจะเกือบโลครับพี่น้องน่าจะเกือบโล
โลครึ่ง
โลครึ่งบ่เนาะนุ่มพี่ว่าโลโลครึ่งนะผมเนาะ
โลครึ่งถึงสองโล
โลครึ่งถึงสองโลผมว่าแต่ที่ ผมจับเนี่ยเนาะพี่น้องก็ประมาณโล โลครึ่งกับสองโลเลยพี่น้อง น้ำหนักค่อนข้างที่จะหนักอยู่พี่น้อง หนักมากเลย
วันนี้ก็เกือบโลแล้วนี่
แต่นุ่มพี่เอามันสมให้เบิ่งเนี่ยโอ้ พี่น้องมันสม มันสมนอนคูรูอยู่พี่น้อง
มาอยู่จังได
โอ้ นี่พี่น้อง
มาอยู่ในแปลงมันหมดเลย
โอ้ ความยาวเต็มหน้ากล้องโทรศัพท์เลยครับผม นี่นี่พี่น้อง ยิงไงครับผม ยิงไงยิงไง ยิงไงครับผม เถอะ พี่กับป้องเบียวเนี่ยเอ้ย ไงด่าขึ้นมีโลโก้ป่ะ มูบ่ได้บ่ได้เถอะ ตรงนี้บ่ได้ นี่นี่ปลากระป๋องนะ เออ นี่พี่น้อง พี่น้องเห็นปลากระป๋องไหมครับ พี่น้องเห็นขนาดปลากระป๋องทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ขนาดปลากระป๋องทุกคนนะครับเนาะแล้วก็มาเบิ้งหัวมันพี่น้อง เบิ้งหัวมันกับปลากระป๋องด้วยกันด้วยพี่น้อง อันนี้คือขนาดของปลากระป๋องที่เราซื้อกินทั่วไปนะพี่น้อง กับเบิ้งนะครับเสร็จละ ว่าเขาใหญ่ขนาดใดครับหัวมันเนี่ยครับ อ่ามาเนาะพี่น้อง เทียบเคียงให้เบิ้งแล้วครับผมว่าใหญ่ขนาดใดเนาะพี่น้องเนาะ
เอาน้ำไหนน้ำเนี่ย
อืมเทียบเคียงกันในเบิ้งนะครับพี่น้องนี่ล่ะพี่น้องหัวมันกับกับปลากระป๋องตาสามเมฆัวพี่น้อง นี่ล่ะผมปลากระป๋องสามเมฆัวครับยิ่งใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมกะ ขอฝากนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมเนาะ ช่องสัมมะปิเกษตรทำเงินนำเด้อครับผมสองหนุ่มนะครับผมหนุ่มกับพี่กับบ่าวท่านนี่ครับผมว่าจะพาไปเบิ้ง อาชีพทำเงินอย่างต่อและก็ ธุรกิจทำเงินอย่างต่อนะครับเนาะมื้อนี้สองหนุ่มหนุ่มกับพี่กับบ่าวท่านกับจิตกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม